สอง Anime ที่เราอยากให้มีภาคต่อ
เรื่องที่หนึ่ง โบคุโนะโคโคโรโนยาบายาสึชื่อไทยเธอผู้เป็นอันตรายต่อใจผม เป็น Anime แนวโรแมนติกสบายๆ เรื่องราวความรักของยามาดะและอิชิคาวะไม่ต้องใส่ดราม่าเข้ามาเยอะๆ เหมือนใน Anime โรแมนติกทั่วๆไป และเรื่องนี้ยังสามารถ balance ความโรแมนติกกับความตลกออกมาได้อย่างลงตัว ซึ่งโดยปกติแล้วเราจะไม่ชอบพระเอกก็ชอบนางเอก แล้วเราก็จะอยากให้ตัวละครนี้มีความสุข เราก็เลยอวยให้เขาและเธอได้อยู่กับคนที่ชอบ แต่ในเรื่องนี้กลับสามารถทำให้เรารักทั้งสองตัวละครนี้ได้ เราจึงอยากให้ทั้งคู่นั้นครองรักกันไปยาวๆ ไม่นับที่พระเอกแม่ง emo แดกสามตอนแรกนะ
เรื่องที่สองนิเซโคยชื่อไทยรักลวงป่วนใจ นี่ก็ผ่านมาแล้ว สิบ ปี ต้นหลังจากภาคล่าสุดที่ได้ทำเป็น Anime ซึ่งเป็นยุคมืดก่อนมีสงครามเลมและเอมิเลีย ในช่วงเวลานั้นก็มีสงครามครูเสดซึ่งมี สองทัพตบกันระหว่างทัพหัวน้ำตาลและทัพหัวเหลือง ซึ่งในเรื่องนิเซโคยได้พูดถึงคำสัญญาของอิจิโจราคุที่ได้สัญญากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อตอนเป็นเด็กว่าโตไปจะแต่งงานกัน โดยเธอได้มอบสร้อยคอให้กับอิจิโจราคุส่วนเด็กผู้หญิงจะเป็นคนเก็บกุญแจไว้ก็ถ้าใครไม่เคยอ่านมังงะเรื่องนี้นี่ก็ผ่านมาแล้ว สิบ ปี ที่คุณยังไม่รู้เลยว่าใครคู่กับพระเอกกันแน่ก็ระยะเวลาก็น่าจะพอกับตอนที่ราคุสัญญากับเด็กผู้หญิงคนนั้นนะ
พี่ครับพี่ครับ no game no life
จะว่าไปแล้วคุณรู้หรือเปล่าเด็กดื้อต้องโดนอะไร No game no life No game no life No game no life นี่แน่นี่แน่นี่แน่
และนั่นก็เลยทำให้ทั้งสองเรื่องนี้เป็น